สุดจริงเลยนี่ มาแล้วครับ นี่
อ่าโอเค
ก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะอ่ะถือ
เอออ่าโอเค
แล้วเราต้องทำไง
อธิษฐานก็ลอยเอาอธิษฐานก่อนแล้วก็ลอยเอาขอขมา
นะอันนี้ฮะ นี่
อธิษฐานในใจเนาะ
แม่ อืมประมาณนั้นแหละ
ออกปากหน่อยก็ได้ นี่ลอยกระทงครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มั่งขอให้มีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อะไรอีกเนาะ
เสา สาธุ
ไม่เดี๋ยวก่อนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บความทุกข์ความโศกโรคภัยขอให้มันลอยลงไปในอ่างปลาอ่างนี้
ครับ
แล้วก็ขอให้น้องชมพู่ได้รับความยุติธรรมในเร็ววันด้วยเถิดสาธุ
ต้องถอยนะ นี่ไปเอ้ยสุดยอดอะดีว่ะ
จมมานอดจมมานอดไอ้หลุด
บอไม่มีทาง
โอ้
โอ
ลอยล้อยลอย
ยไม่จมด้วย